สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับยางตัวนี้นะครับ ค่าความเร็วของยางตัวนี้ว่าจะวิ่งได้ความเร็วที่ประมาณเท่าไหร่นะครับยางตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับเป็นไซส์ 225/70 R17 นะครับ ถ้าเราต้องการทราบความเร็วนะครับของยางตัวนี้ว่าวิ่งได้ที่ประมาณเท่าไหร่เรามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับตัวย่อ M M นี้ก็คือวิ่งได้ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ S ตัวนี้วิ่งได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แปลว่ายางตัวนี้นะครับถ้าเราบรรทุกเต็มพิกัดนะครับ จะวิ่งได้อยู่ที่ไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัว S นี้ก็หมายถึงว่า หากเราไม่บรรทุกหรือว่าบรรทุกนิดหน่อยนะครับ คุณสมบัติก็คือจะวิ่งได้ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยางแต่ละยางครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมาดูบางครั้งมันจะมีตัว S ตัว L ตัวอะไรแบบนี้ครับจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาดูนะครับว่า แต่ละตัวย่อจะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม